สุขับมาเด้อ
ถูกครับยกมือขึ้นคร
อืมัใส่บาตรมาเด้อ
บ
เตะ ลุกขึ้นใส่บาตรเด้อ
เอาใส่บาตรลุกขึ้นเนี่ยลุกขึ้นก้อนบาตรเอา
อืมจกเขาเด้อ
เอาเข่าใส่เอาเข่าใส่
เออ
อุ้ยจกเอาหลายๆเลยพอ
อืม
สาธุเออเอาใส่หันว้ายเอ้ยอย่าเฮ็ดเล่นแม่ลูก
ใส่ปั่นยังไง
จกขึ้นปั้นใหญ่ๆกำครับเฮ็ดดีๆ สาธุเอาใส่หันยกมือใส่หัว
ใส่หัวน้ำมัน
สาธุ
เดี๋ยวบางพานหนึ่ง
เอาหันจกอีกละสาธุ
ห่อนเลยจกมันเลย
เอา เอา ห่อนบ่ ห่อนบ่
ห่อนเนาะ
สาธุเอาใส่หันเอาใส่เอาใส่ลูกสาธุเอาไปเอากินใส่น้ำนี่ เอากินใส่น้ำค่อยๆลูกค่อยๆสาธุ ยกมือใส่หัวหันยกมือใส่หัว
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ อะไรกันลูก